เคยเป็นนักมวยปล้ำเลยครับแต่ตอนนี้ครูพระ,ะของเราเนี่ยมันเต็มซะแล้วว่ะสิให้ผมเป็นครูผู้ช่วยก็ได้ครับว่ายน้ำเป็นเบาผมไม่เคยคิดอยากเป็นครูพอเข้าวงการมาก็เจอของโหดเลยครูชื่อสังโรงเรียนนี้มีเด็กแค่สี่คนครับ แถมเรียนคนละชั้นจงเติมกลุ่มคำที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นน้ำใจให้เติมว่าไมตรีเข้าใจไหมครับพอระหดมากไใช่ชุดๆอดทนเว้ยสอนที่นี่ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดครับแต่เหงาแล้วก็ทําให้ผมรู้จักกับใครคนหนึง่งวันแรกของการถูกเนรเทศโครเข้าใจหัวอกแดจังกึมตอนถูกเฉดหัวไปเกาะเซจูอืม เธอชื่อแอนครับเป็นครูคนก่อนของที่นี่เธอเคยได้เห็นหรือเปล่าว่าความรักเป็นเช่นไรเนี่ยอะไรครูแอนไม่ใช่คนนี้นครูจีจี้แต่แขนอันเนี้ยของครูแอนหนูจำดาวได้วันนี้ครูจะให้นักเรียนทุกคนวาดรูปครูแอนนี่ครูแอนเหรอครับหัวเมัน พอครับครูแอนตอนนี้เขาไปไหนแล้วล่ะครับครูแอนย้ายไปสอนกับแฟนเขาที่ม่อนฟ้าผมรู้สึกเหมือนอ,อกหัก<อ>ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาชีวิตผมมีแต่เด็กๆโรงเรียนแล้วก็การคิดถึงครูแอน